เพลงกันมาแล้วเราคุยกันต่อดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
ครับน้องนิสลานะครับเขาบอกว่าท่านสุนทรภู่เนี่ยเวลาท่านจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะมีกลอนหรือว่าเรื่องราวต่างๆของนิราศ
คือเหมือนผ่านที่ไหนก็จะแต่งตรงนั้นออกมาเป็น
ถูกต้องฮะ
กลอนเป็นนิราศไปอย่างกรณีไปเมืองแกลงก็นิราศเมืองแกลง
ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะน้องนิสลาฮะในกรุงเทพในกรุงรัตนโกสินทร์ขออภัยเนี่ยนะครับ
ถูกไหมคะ อ่า
ท่านก็เดินทางในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ผ่านวังหลังไปผ่านคลองบางกอกน้อยบางกอกใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนิสลาฮะ
ค่ะ อือฮึ
ผ่านไปหลายที่จนกระทั่งมาเข้าเขตบางยี่ขัน
ค่ะ
เขาบอกว่าบางยี่ขันในสมัยนั้นเนี่ยนะครับในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยเขาบอกว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยในเรื่องของผลไม้
อืม
อาจจะมีจริงเพราะว่าอะไรน้องนิสลา
เพราะว่า
เคยอ่านหนังสือพบเนี่ยนะครับเขาบอกมังคุดเงาะ ทุเรียน
อือฮึ
จะมีที่นี่เยอะมากเลยแล้วมันก็พอความเจริญเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็
อืม
แยกย้ายไปปลูกที่อื่นนะครับ
ค่ะ
พอผ่านบางยี่ขันปุ๊บเนี่ยเป็นไงฮะน้องสลาเพราะว่าท่านสุนทรภู่เนี่ยท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่ชอบดื่มเหมือนกัน
อือฮึ
พอผ่านปุ๊บท่านก็เห็นอะไรทราบไหม
อะไร
นี่ครับถึงโรงเหล้า เตากลั่นควันขโมง มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา ไม่มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอายเห็นไหมครับนี่คือท่านเป็นกลอนออกมาปุ๊บเนี่ยทีนี้ท่อนสุดท้ายนุสลา
อือฮึ
น่าฟังมากเลยนะครับ
ทำไมคะ
ไม่เมาเหล้า แล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิต คิดจะไหน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
อื
โอ้โห
ม
ช่างซาบซึ้งอะไรอย่างนี้นุสลาฮะใช่ฮะ
คือเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยในการเปรียบสำหรับการ
ถูกต้องฮะ
ความรักกับการอะไรดื่มเหล้าดื่มสุราไปนะคะ
ถูกต้องฮะ ถ้ามีความรักเนี่ยนะครับก็แหมความเมาคือความคิดถึงความหวงแหนความหึงหวงโอ้ยเยอะอะ
อาๆค่ะ
เรื่องของความรักเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนิสลาท่านก็ไปอีกนะ
ไปไหนอะ
ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาบอกว่าท่านไปถึงนู่นแล้วฮะ ไปถึงเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดนี่เข้าสู่ไหนฮะเข้าสู่เขต
อืม
นนทบุรี
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับตามประวัติเนี่ยเขาบอกท่านไปหาซื้อในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผา เพราะว่าที่เกาะเกร็ดเนี่ยชาวมอญอพยพมาอยู่แล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยคือเกาะเกร็ดเนี่ยคือก็จะมีลักษณะที่อ้อมออกไปเนี่ยเขาเรียกว่าอ้อมเกร็ดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีในส่วนหนึ่งในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไทยสะเนี่ยก็ทรงโปรดให้ขุดแล้วเพราะว่าขุดคลองรัดเกร็ดเนี่ยนะครับก็คือในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี
อือฮึ
แต่ผู้คนก็มีแล้วเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาแต่อาจจะไม่มีร้านค้าเหมือนอย่างปัจจุบันนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
เสร็จแล้วนุสลาฮะท่านก็ไปอีก
ไปไหนอะ
ไม่หยุดเลยฮะก็ลากจากเกาะเกร็ดปุ๊บนี่ครับท่านก็เลยไปถึงนู่นเลยฮะถึงเมืองสามโคก
ปทุมธานี
ถูกต้องครับพอไปถึงสามโคกปุ๊บเนี่ยท่านก็ลำพึงลำพันออกมาอีกแล้วฮะเป็นนิราศออกไปอีกเพราะว่าอะไรทราบไหม
อืม เพราะ
ในชีวิตของท่านเนี่ยในเขาบอกว่าท่านเป็นกวีสี่แผ่นดิน
อืม
ก็คือในสมัยปลายรัชกาลที่1รัชกาลที่2รัชกาลที่3และรัชกาลที่4นะครับที่ท่านสิ้นชีวิตลงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า พระมหากษัตริย์สองพระองค์ที่ท่านระลึกถึงเหมือนว่ามีพระมหากรุณาธิคุณต่อท่านมาก
อืม
ท่านได้รำพันไว้อย่างนี้น้องนิสลาฮะ
ว่า
ถึงสามโคกโศกทวินถึงปิ่นเกล้า พระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรี ประทานนามสามโคกเป็นเมืองตรี ชื่อปทุมธานีเพราะมีบัวระลึกนึกถึงใครทราบไหม พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม อืมค่ะ
เห็นไหมครับ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับท่านคิดไปตลอดเวลาในขณะที่เดินทาง
ค่ะ
แต่ยังไม่หมดน้องอิสลาฮะ
ทำไมคะ
ก็ต่อในช่วงท้ายนิดหนึ่งเนี่ยแล้วกันกลอนจะได้จบได้สวยงามนะครับ
ว่า อา อาว่า
ตอนสุดท้ายก็มีโอ้พระคุณสูญลับไม่กลับหลัง แต่ชื่อตั้งก็ยังอยู่เขารู้ทั่ว โอ้เจ้านี้ที่สุนทรประทานตัว ไม่รอดชั่วเช่นสามโคกยิ่งโศกใจ สิ้นแผ่นดินสิ้นนามตามเสด็จ ต้องเที่ยวเตร็ดเตร่หาที่อาศัย แม้นกำเนิด เกิดชาติใดๆ ขอให้ได้เป็นข้าฝ่าธุรีโอ้โห
อืม ยังนึกถึงเขาเรียกว่า
ยังนึกถึงพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ว่าในชาติหน้าชาติไหนก็แล้วแต่ขอเป็นข้าธุลีตลอดไปโอ้โห
ใช่ถูกต้อง ค่ะ
ฟังแล้วขนลุกอ่ะ
อืมใช
อันนี้เป็นก่ลอนส่วนหนึ่งที่หยิบยกมาเพื่อจะฝากให้แฟนๆของเรารำลึกนึกถึงท่านสุนทรภู่ซึ่งเป็นกวีเอกสี่แผ่นดินของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
ค่ะ
ถึงอย่างไรก็ตามนะครับท่านก็แน่นอนว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่เคยเรียนหนังสือมาและกลอนของท่านเนี่ยหลายท่านเนี่ยถ้าเผื่อเรียนมาปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบ
อืม
สมัยเรียนหนังสือเหมือนกันพี่หนุ่มก็อาจจะโอ้โหทำไมยากจังอะ แต่
อืม
ถ้าคุณเรียนในเรื่องของกลอนได้น้องอิสลาเรื่องของภาษาไทยปุ๊บคุณจะเก่งทันที
ค่ะ นะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อดีกว่าค่ะ